น้อง
ข้างๆห้ามโยนให้กัน
เออห้ามห้ามส่งข้างนะคะ
ห้ามโยนให้ซ้ายขวา
ต้องโยนไปข้างหน้าตรงข้ามเราอะค่ะ ตรงข้ามนะคะแล้วก็นับเดี๋ยวนะคะ
นับนับนะคะนับ
นับ จำนวนที่ส่งได้
ให้มากที่
ให้มากที่สุดนะส่งอย่าให้อย่าให้ล่วงอะค่ะอย่าให้หล่นนั้นให้มากที่สุดถ้าสมมุติว่าใครล่วงก็คือจบเลยนะคะจบเลยในเกมนั้น นะเดี๋ยวพี่พี่พี่ไปดูทีมเป็นทีมทีมนี้ด้วยค่ะพี่บอลพี่บอล เดี๋ยวจะให้พี่พรนับแต้มนะคะทางนี้อาจารย์จอยนับให้หน่อยนะคะ โอเค พร้อมยัง พร้อมหรือยังพร้อมหรือยังคะ ซ้ายพร้อมหรือยัง ทีมมารยาพร้อมยัง
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วทีมขวามือพร้อมหรือยัง
อุ่นอุ่น อุ่นโยนตรงข้ามโยน
โยนตรงตรงกันข้ามที่หน้าเราอะค่ะตรงตรงตรงข้าม
ตรงข้ามเหรอ
เออค่ะ อ่ะ
เออฉลาด
เรียกชื่อเพื่อนได้เลยเวลาจะโยนนะคะ
เอาลองเสื้อลองเสื้อ
พร้อม พร้อมพร้อมพร้อม
ลองเสื้อลองเสื้อ
พร้อมนะ
อาจารย์ปานถอดเสื้อยาที
พร้อม
ตรงข้ามตรงข้าม
ถอดเสื้อยาไปถอดเสื้อมัน
กิ้วเธอรู้จักคำว่าตรงข้ามไหมกิ้ว
เนี่ย
เอาถอยมาอีกกิ้วถอยมาอีกเมื่อกี้บอกให้ถอยมา ถอยมาถอยมาเอาพร้อม
เอาหนึ่งเตรียมตัว
เริ่มค่ะ
หนึ่ง
ไม่แตกโยนตะเวอ
นับนะ
เออ
รับจะเรียบเบิร์น
หมดหล่นแล้วไง สองได้ไงอะเมื่อกี้หล่นเดียวก็นับหนึ่งสิหนึ่งสอง
อ่า
เอา
วันแล้วทีมนี้ได้กี่ลูกอะ
สอง
สองลูกจดไว้ด้วยนะคะ
เข้ามาอีกเข้ามาอีก
เออ
เออ
นับใหม่นับใหม่
ยังไม่แตกยังไม่แตกนับหนึ่งใหม่นับหนึ่งใหม่นับหนึ่งใหม่ค่ะ
นับใหม่นับใหม่นับใหม่
หนึ่งไหมเออหนึ่ง
ใหญ่ใหญ่
เอาตรงมา สอง มาอีกทีมหนึ่งมานี่เลยค่ะ
นี่เราแตกแล้วเราไปได้ใช่ไหม
เลิกไปนู้นเลยค่ะ จับมือกันเป็นวงกลมนะจับมือเป็นวงกลมไปเลยค่ะจับมือเป็นวงกลมเลยค่ะ เอานี่ก็ได้มาเอาตรงนี้ก็ได้มา
หล่นแล้ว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 เอาใหม่
หล่นแล้วหล่นแล้ว
นับหนึ่งไม้นับหนึ่งไม้โยนแรงแรงก็ตาม
แยกไม่ออกนะลูกบอลไหน พุงแตกแล
ไม่ได้สักลูกตกลง
้ว
จับแขน
ไม่ใช่นะคนนับหนึ่งไม่เป็นแล้ว
แล้วถอยหลัง
เอาจบแล้วเจอหนูไปได้